ตั้งแต่มื้อเขาดาว คิดพ้อหน้าเจ้าอ่องลองอ่องลอง ใจห้ำฮ้อนนำแต่น้อง แรกพบสบตามื้อผ้าป่าปีใหม่ แลกเบอร์แลกไลน์แต่บ่กล้าทักไปจักสิเริ่มหม้องใด อยากบอกว่าอ้ายบ่มีไผ ยังโสดอยู่เด้อหากเจออีกครั้ง บ่กล้าสิทักบ่กล้าบอกฮักย้านเจ้านั้นโกรธ อยากบอกว่าอ้ายยังโสดได้แต่โพสต์ออกไปลอยลอย อยากให้น้องเห็นเข้ามาคอมเมนต์เติมแฮงใจซอย แอบเฝ้ารอคอยให้กามเทพแผลงสอนรักปักใจ เฝ้าเที่ยวกดไลค์กดรูปหัวใจรัวให้นำนำ เพื่ออยากบอกย้ำ อ้ายติดตามเฝ้าคอยห่วงใย ได้พบสบตาแต่มื้อผ้าป่างานบุญปีใหม่ แลกไลน์กันไว้เจ้าทำเอียงอายตอนอ้ายแอบมอง คิดฮอดน้องอยากทักไปหาใจบ่กล้าจักเทื่อคิดฮอดน้องอยากทักไปหาใจบ่กล้าจักเทื่อโพดเอาเหลือจักย้านยังกะดอจังรอนิ่งอยู่เฉย อยากจะเอ่ยเผยความในใจ ว่าคิดจั่งใด ให้น้องได้ ฮู้ สิทักไปหากะบ่กล้าทักไปชมตรู่ คันสิโทรไปจักสิเริ่มจั่งใดน้อยอดพะทู อยากถามถึงความเป็นอยู่ ว่าสถานะน้องเป็น จั่งใด โสดหรือไม่คนของหัวใจมีแล้วไปนอโสดหรือไม่คนของหัวใจมีแล้วไปนออยากสิถาม อยากสอให้มันฮู้เรื่องราว อยากถามข่าวถ้าเจอกันใหม่ หากพบหวานใจจังจังอีกที สิบอกว่าอ้ายคิดจั่งใดบอกความในใจของอ้ายที่มี อยากบอกความรู้สึกดีดีหากบุพเพวาสนาเฮามีต่อกันอีหลีสายแน่นเกี่ยวพัน อินพรหมยมแทนเพิ่นปั้น อินพรหมยมแทนเพิ่นปั้นคันแม่นคู่กันแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้ก็คงสิย้อน สิย้อนโอ้ยสิย้อนสิย้อนหูโค้งแม่นตามาอยากบอกขวัญตาว่าฮักน้องหลาย แต่ในหัวใจบ่หาญกล้า บ่หาญกล้าเออ